ช็อปทำงานแบบเนี้ยวันๆเนี่ยจะได้สักกี่บาทกันเชียวแล้วเมื่อไหร่ช็อปจะมีเงินมาขอมิวสักทีอะ
ใจเย็นหน่อยนะ
เพื่อนมิวอะสิเขาต้องการผู้ร่วมทุนอยู่พอดีเลยอะ
มันจะดีหรอมิวเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะ คือพอดีผมช็อปนะครับ เป็นแฟนมิว นี่ครับคุณคิว เงินที่ผมจะร่วมลงทุนกับคุณ
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนะครับ
ปิดร้านหรือยังอะช็อป
ปิดแล้ว
ช็อปทำงานแบบเนี้ยวันๆเนี่ยจะได้สักกี่บาทกันเชียวแล้วเมื่อไหร่ช็อปจะมีเงินมาขอมิวสักทีอะ
มิว ใจเย็นหน่อยนะ อดทนอีกนิดนึงนะช็อปสัญญาว่าช็อปอะจะหาลู่ทางหาเงินเพิ่มช็อปจะรีบขอมิวแต่งงานเลยนะ
มิวก็รอช็อปนานแล้วเหมือนกันนะแต่ตอนนี้รีบๆปิดร้านแล้วก็รีบพามิวไปกินข้าวด้วยเดี๋ยวมิวไปนั่งรอช็อปคะวันนี้เหนื่อยไหม
ก็ นิดนึงอะ
มาเดี๋ยวมิวนวดให้ แต่ว่ามิวว่านะมิวมีลู่ทางที่จะทำให้เรารวยแล้วอะ
จริงเหรอมิว ลู่ทางอะไรอะ
ก็เพื่อนมิวอะสิเขาต้องการผู้ร่วมทุนอยู่พอดีเลยอะถ้าเกิดว่าช็อปไปร่วมทุนด้วยเนี่ยเผลอๆอะรวยไม่รู้เรื่องเลยนะ
ช็อปว่า มันจะดีเหรอมิวช็อปไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะ
ดีสิช็อปเราจะได้รวยด้วยกันไงถ้าเกิดว่าช็อปยังไม่สนใจอะก็ลองไปฟังดูก่อนก็ได้
แต่ช็อปว่า ช็อปมีร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้มันก็พอแล้วนะ
แต่ถ้าช็อปไปร่วมทุนกับเขาอะช็อปจะมีเงินเพิ่มขึ้นอีกนะแล้วก็ไม่แน่ว่าช็อปอาจจะได้ขยายสาขาที่นี่ก็ได้สองสามหรือว่าทั่วประเทศเลยไงอีกอย่างหนึ่งอะช็อปจะได้มีเงินมาขอมิวแต่งงานด้วยเราจะได้อยู่ด้วยกันไง
จริงเหรอมิว ได้ เดี๋ยวช็อปไปเลย
จริงเหรอช็อปน่ารักที่สุดเลย
อ๋อคือว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกอะค่ะพอดีว่าเข้ามาดูกิจการที่ร้านนิดนึงอะค่ะน่าจะเป็น
คุณจ๋าคุณจ๋าใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
คือพอดีผมช็อปนะครับเป็นแฟนมิวมิวแนะนำมาให้รู้จักกับคุณนะครับ
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนู้นนะคะ
ได้ครับ โอ้โห กิจการของคุณจ๋านี่ใหญ่โตจริงๆเลยนะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกค่ะคุณช็อปนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเองจริงๆอะฉันได้มาจากการร่วมลงทุนกับคุณคิวเขานะคะ
คุณคิว
อ๋อฉันลืมไปฉันอะยังไม่ได้แนะนำคุณคิวให้กับคุณรู้จักเลยอืมอืม อ๋อคุณคิวมาพอดีเลยค่ะคุณคิวเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
เออคุณจ๋าครับทำไม คุณคิวยังดูเด็กจังเลยอะครับ
สวัสดีค่ะคุณคิวเชิญนั่งก่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณจ๋า
คุณช็อปไม่รู้จักเหรอคะเด็กอายุน้อยร้อยล้านนะคะคุณช็อปเดี๋ยวเนี้ยเด็กเขาหัวไวมากเลยนะคะเรื่องธุรกิจอะค่ะกล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนแบบเราอะค่ะตามไม่ทันเขาหรอก
คุณเห็นร้านในพื้นที่แห่งนี้ไหมครับ อยู่ภายใต้การดูแลของผมทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โห
ที่แห่งเนี้ยไม่ใช่ที่แห่งแรกนะครับ แต่เป็นที่แห่งที่แปดแล้ว และกำลังจะเปิดเป็นที่แห่งที่เก้า ในส่วนด้านหลังนู้นนะครับ ที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่ คุณสนใจมาร่วมลงทุนกับผมไหมครับ
ถ้าคุณช็อปสนใจมาร่วมลงทุนกับพวกเรานะคะเดือนเดือนนึงอ่ะคุณช็อปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะรอเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวแล้วก็ยังได้เป็นเจ้าของกิจการอีกด้วยนะคะ
โห จะว่าก็ว่านะครับ สร้อยทองคุณจ๋านี่เต็มตัวไปหมดเลยอะ แต่ คุณคิวครับ ผมขอเวลาคิดหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเงินเลย
ได้สิครับ
มิว วันนี้ช็อปไปหาจ่าเพื่อนมิวมาแล้วนะ
เป็นไงบ้างอะช็อป
เพื่อนมิวนี่ ทั้งตัวมีแต่เพชรมีแต่ทองดูท่าทางแล้วกิจการน่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะ ช็อปเห็นแล้วก็อยากลงทุนด้วยเลยอะแต่ว่าช็อปไม่มีเงินเลยอะน่าจะต้องขายน้ำปั่นแบบนี้ไปก่อนอะ
มิวว่าจริงๆแล้วช็อปก็มีเงินอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่มีนะ
ก็ มรดกที่พ่อแม่ช็อปทิ้งไว้ให้ไงมิวว่ามิวได้ยินมานะว่าช็อปมีที่เป็นร้อยๆไร่เลยอะถ้าเกิดว่าช็อปเอาที่ตรงนั้นไปขายเนี่ยน่าจะได้สักสิบล้านไหมแล้วก็เอาเงินสิบล้านตรงเนี้ยไปลงทุนไงช็อป
ช็อปว่าอย่าเลยดีกว่าเพราะว่าที่ดินตรงนั้นอะพ่อแม่ช็อปเป็นคนให้มันเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายายแล้วนะ
แต่มิวว่าพ่อแม่ช็อปเขาก็ตายไปหมดแล้วอะถ้าช็อปเอาที่ดินที่เขาให้มาเนี่ยไปต่อยอดทำธุรกิจอะมันจะไม่ดีกว่าหรอแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็คงอยากให้ช็อปสบายถ้าเขายังอยู่แล้วช็อปเอาไปขายมิวว่าเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอก ช็อปเชื่อมิวสิ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราเอาสิบล้านเนี้ยไปลงทุนอะเราจะได้มีเงินเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเงินเพิ่มมากขึ้นอะช็อปก็ค่อยไปซื้อที่ที่พ่อแม่ให้มาคืนก็ได้ไม่เห็นเสียหายเลย
ที่มิวพูดมามันก็มีเหตุผลนะ
ยังไงช็อปก็ลองคิดดูนะ
นี่ครับคุณคิวเงินที่ผมจะร่วมลงทุนกับคุณ
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนะครับ
แล้วเราไม่ต้องเซ็นสัญญาอะไรกันเลยเหรอครับ
อ๋อ คือพอดีว่าฉันเตรียมมาแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังขาดอีกนิดหน่อยค่ะคุณช็อป เดี๋ยวยังไงอ่ะถ้าฉันรวบรวมเอกสารครบแล้วเดี๋ยวฉันเอาไปให้เซ็นทีหลังนะคะ
ได้ครับ คุณจ๋าก็เป็นเพื่อนกับมิวผมไว้ใจมิวครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ที่เราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองกันไหม
ดีครับ
เชิญตามสบายนะ
โถเอ้ยไม่เห็นสักคนเลย คิว
เฮ้ย คุณชอบ
คุณคิวจริงด้วยแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ คุณช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิผมลงทุนกับคุณมันเกือบสิบล้านเลยนะ แล้วที่ดินตรงนั้นอ่ะ ผมเห็นมีแต่การเกลี่ยหน้าดินไม่เห็นมีการปลูกสร้างอาคารอะไรขึ้นมาเลยมันหมายความว่ายังไง
คุณใจเย็นๆก่อนนะ
แล้วอีกอย่างคุณจ๋าทำไมไม่รับโทรศัพท์ผม ตอนนี้ปิดเครื่องหนีผมไปแล้ว
คุณฟังฉันก่อน ฉันอะแค่ทำตามที่คุณมิวกับคุณจ๋าบอกแค่นั้นเอง
ฮะ
นี่สรุปแล้วงานที่ฉันเสนอให้แกทำอ่ะแกจะทำไหม
มันจะดีเหรอครับ แต่ว่าคนนั้นเป็นแฟนของคุณมิวเลยนะครับ
แฟนเฟิร์นอะไร ฉันแค่จะหลอกเอาเงินมันเพราะมันมีที่ดินก็แค่นั้นแหละ ตกลงแกจะทำหรือไม่ทำ อยากได้เงินไม่ใช่เหรอ
หรือว่าแกจะยอมให้แม่แกนอนตายในโรงพยาบาลแบบไม่มีเงินรักษาก็เรื่องของแกนะ
ก็ได้ครับ
ก็แค่นั้นแหละ มา
ฮะนี่ มิวก็กับเขาด้วยเหรอ
รีบไปเถอะ เราจะได้ไปเก็บของกัน
นี่
เฮ้ย
มิวทำไมคุณต้องหลอกผมด้วยอ่ะผมรักคุณนะผมตั้งใจจะอยู่กินกับคุณอ่ะแต่คุณดันรวมหัวกับเพื่อนมาหลอกผมเนี่ยนะ
แล้วยังไงหรอ ก็ช่วยไม่ได้นี่ แกอยากจะโง่เองทำไมอ่ะ ที่ฉันเข้าไปหาแก ฉันก็ไม่ได้รักอะไรแกมากนักหรอกนะ ฉันก็แค่เห็นว่าแกมีที่ดินเยอะ แล้วก็โง่ให้หลอกซะด้วย
คุณนี่มันสิบแปดมงกุฎกันชัดๆเลย
สิบแปดมงกุฎอะไร หลักฐานก็ไม่มี ตอนที่ให้เงินสัญญาก็ไม่ยอมเซ็น ก็โง่เองไม่ใช่หรอ
คุณนี่มันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับผมเลยจริงๆ ความจริงแล้วอ่ะที่ดินตรงนั้นอ่ะเป็นของผมทั้งหมดแหละ ถ้าเอาไปขายก็ได้ราวๆสักหนึ่งพันล้านบาท
ฮะ
ฮะพันล้าน
พันล้าน
คุณหลอกเอาเงินผมไปแค่สิบล้านบาทอ่ะขนหน้าแข้งผมไม่ร่วงหรอกที่ผมเปิดร้านกาแฟเล็กๆก็เพื่อแค่ว่าลองใจผู้หญิงที่จะเข้าหาผมไงอ๋อ แล้วอีกอย่างนะสิบแปดอย่างพวกคุณอ่ะผมไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอก ผมจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้วจะเอาหน้าพวกคุณทุกคนเป็นลงโซเชียลและโพสต์ประจานให้ไม่มีที่ยืนในสังคมแบบนี้เลย
แกหนีกันเถอะ
ฝากไว้ก่อนนะ